อย่างที่ได้เรียนคุณผู้ชมไปนะครับว่าช่วงของน้ำเหนือตอนนี้ค่อนข้างที่จะเยอะพอน้ำเหนือเยอะปริมาณมวลน้ำมันเวลามันไหลลงมาสู่ในพื้นที่ที่ตอนใต้กว่าเนี่ยมันก็มีกำลังก็จะแรงแล้วก็หลากในบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะตอนนี้
ค่ะ
เตรียมเลยนะครับที่ต้องรับมือจากน้ำเหนือจากตอนบนที่จะไหลมานั่นคือในพื้นที่ของเขื่อนเจ้าพระยานะครับลุ่มน้ำที่ไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ 1,200 ถึง 1,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับมันก็เลยส่งผลทำให้ระดับน้ำบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำเนี่ยมีการเพิ่มระดับสูงขึ้นดังนั้นครับขอเตือนให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งด้านท้ายเขื่อนเจ้าพระยามีช่วงไหนบ้างคือช่วงตั้งแต่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทลงไปนะครับเขาบอกเลยว่าณขณะนี้ต้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดครับ จากกรณีที่กรมชลประทานได้ออกหนังสือแจ้งเตือนสถานการณ์ลุ่มน้ำเจ้าพระยาฉบับที่2ครับตามที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.ได้ออกประกาศแจ้งเตือนฉบับที่1ให้เฝ้าระวังน้ำหลากดินถล่มและน้ำล้นตลิ่งเนื่องจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับร่องมรสุมทำให้เกิดฝนตกหนักสะสมบริเวณภาคเหนือทำให้มีน้ำในลำน้ำเพิ่มมากขึ้นสทนช.ได้วิเคราะห์คาดการณ์นะครับจะมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นซึ่งก็ส่งผลให้น้ำล้นตลิ่งบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำริมลำน้ำในแม่น้ำวังแม่น้ำยมและแม่น้ำเจ้าพระยาทางกรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับได้คาดการณ์ปริมาณน้ำที่สถานีวัดน้ำ C2 อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์จะมีปริมาณน้ำไหลผ่านประมาณ 1,300 ถึง 1,600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับและคาดการณ์ปริมาณน้ำจากแม่น้ำสแกกรังและลำน้ำสาขามีปริมาณประมาณ 50-150 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งก็จะทำให้ปริมาณน้ำที่เหนือเขื่อนเจ้าพระยาจะมีปริมาณระหว่าง 1,350 จนถึง 1,750 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
ถ้าออกจากนี้ทางกรมชลประทานได้มีการผันน้ำเข้าสู่ระบบชลประทานทางด้านเหนือของเขื่อนเจ้าพระยา ทั้งทางฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกนะคะอยู่ที่ปริมาณ 350 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จะมีความจำเป็นที่จะต้องมีการควบคุมปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาค่ะ ในอัตราระหว่าง 1,000 ถึง 1,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็จะส่งผลให้พื้นที่ริมน้ำเนี่ยมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันอีกนะคะประมาณ 1 เมตรถึง 1 เมตร 50 เซนติเมตร โดยจะมีพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำอยู่ที่บริเวณคลองโผงเพงจังหวัดอ่างทอง คลองบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และตำบลหัวเวียงอำเภอเสนา ตำบลลาดชิดอำเภอท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชุมชนด้วยนะคะสำหรับปัจจุบันเมื่อเช้าวันนี้ค่ะ 7 นาฬิกาที่ผ่านมาสถานการณ์น้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา ที่สถานีวัดน้ำอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์มีปริมาณน้ำไหลผ่านจุดวัดอยู่ที่ 1,527 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ
ขณะที่บริเวณเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทเองตอนนี้มีอัตราการระบายน้ำผ่านเขื่อนอยู่ที่ 1,059 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่งผลให้สถานีวัดน้ำ C3 ที่บางพุทราอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีมีปริมาณน้ำไหลผ่านจุดวัดที่ 144 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับกรมชลประทานครับเลยขอให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมสองฝั่งด้านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาตั้งแต่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทลงไปนะครับให้เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดหากมีปริมาณน้ำเหนือเพิ่มขึ้นก็จะส่งผลให้ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยามากกว่า 1,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ยนะครับคงต้องมีการเตรียมการในการรับมือครั้งใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งครับ